สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News รุ้งแกนนำราษฎร ยื่นฟ้องยกเลิกพรกฉุกเฉิน คุ้มครองชุมนุม สามสิบเอ็ด ตุลา ที่ศาลแพ่งถนนรัชดาภิเษก นางสาวปนัสยาหรือรุ้ง พร้อมทีมทนายความ เดินทางมายื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด โดยขอให้ศาลเพิกถอนข้อกำหนดที่ออกในมาตรา เก้า แห่งพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กรณีออกกำหนดการและประกาศจำกัดสิทธิเสรีภาพของการชุมนุม และขอให้ศาลอนุญาตให้มีการไต่สวนฉุกเฉิน คุ้มครองชั่วคราว การชุมนุมในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่แยกราชประสงค์ นางสาวปนัสยากล่าวว่า ก่อนหน้านี้เคยขอยื่นให้ศาลเพิกถอนข้อกำหนดดังกล่าวหลายครั้ง แต่ศาลได้ยกคำร้อง ซึ่งครั้งนี้ก็หวังว่าศาลจะเพิกถอนข้อกำหนดดังกล่าว และอนุญาตให้มีการไต่สวนฉุกเฉิน คุ้มครองชั่วคราวการชุมนุม ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่แยกราชประสงค์ ซึ่งในวันดังกล่าวจะมีการจัดเพื่อเรียกร้องให้มีการยกเลิกกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และเห็นว่าในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ จะมีการเปิดประเทศ เห็นว่าไม่มีความจำเป็นที่ทางรัฐบาลจะต้องจำกัดสิทธิการชุมนุมของประชาชน ซึ่งที่ผ่านมาการชุมนุมของกลุ่มราษฎร ยืนยันชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ